ฉันชื่อหลินชุนเจียว หนูไม่ได้อยากได้แฟน ถ้าอยากมีชีวิตที่สวยงาม แทนที่จะขอกามเทพ สู้ทำงานให้ดีก่อนดีกว่า สถานการณ์เป็นยังไง
ตอนนางรายงานท่านรองตอนเช้านางพูดเรื่องโครงการร้านอาหารหรู
นั่นมันโครงการฉัน รอด้วย
ดีมากเลย
เดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไง
ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ผู้จัดการใหญ่โรงแรมฝูหลงห้องทำงานอี้เซิงหลินชุนเจียว ถ้ารวมตอนเรียนด้วยประสบการณ์ สิบสอง ปี คุณคะ เป็นไรไหม ที่จริงฉันมาขายกระทะค่ะ
คนที่ผู้จัดการใหญ่ถูกใจไม่มีใครหนีพ้น
เธอคือเลขาคนใหม่ ต้องเช็ดทุกวัน ห้ามมีฝุ่นแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะตอนไหนคุณต้องยืนอยู่ห่างจากผมหนึ่งเมตร สบายไหม
จะไม่ได้ขายตัวนะ จะไม่ได้ขายตัว
เฮ้ย ผมให้คุณสัมผัสว่าพอนอนแล้วสบายไหม
ทำอะไรกันเนี่ย ต้องมีผู้ชายคนอื่นที่เรามองข้ามแน่
ยังมีผู้ชายคนอื่นอีกแน่
มีอยู่แล้ว